เก้านาฬิกา ผู้ช่วยหุ่นก็พาผมเดินมาที่ยอดสูงสุดของภูด่างภูผาด่างนะ มันไม่ใช่หน้าผา ถ้าหน้าผามันตัดลงอย่างนี้ อันนี้มันเอียงลงเขาห้องว่าผาซักบ่
นาสัก
หน้าซักบ่แม่นหน้าผาหน้าซัก ภาษาพุทธไทยว่าหน้าซัก มันลงเอียงเอียงลงแบบนี้นะ อันนี้ถามปู่ฤาษีแล้วเพิ่นบอกว่า ยอดตรงนี้นะสูงสุดเนี่ยน่าจะเป็นศาสนาบรรพต เพราะฝั่งโน้นนะเป็นภูเขาสูงแล้วลงหุบแล้วอันนี้นะยอดสูงสุดแล้วนะ เขาอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาไว้อยู่ตามนี่ละหรือมาเขียนบันทึกจารึกในผนัง แล้วก็ เขาบอกว่าถ้าลงไปนี่ตีนเขาเนี่ยเห็นยอดไม้ ก็จะเห็นหมู่บ้านที่เขาอยู่ หันกลับมาจะเห็นเทือกเขา ที่บังหลังให้ทำเลชัยภูมิดี ก็เป็นจริงดังว่า คนที่ผมโทรเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่นะ อยู่ในเมืองสกล อันนี้ก็คงจะเป็น บริเวณที่เขา มาทำพิธีกรรมข้างบน แต่ว่าเรายังไม่เห็นอะไรหรอก ก็เดินออกกำลังกายมาเรื่อย แต่นี่สูงสุดแล้วล่ะ เรา เราจะไม่ขึ้นไปตรงนี้ แต่เราจะลงไปที่หมู่ หมู่บ้านเก่าข้างล่าง ตรงนี้คงเอาไว้โอกาสหน้าค่อยมาเดินใหม่ วันนี้ขอลงดูไป